วันนี้เดี๋ยวจะมาสอนการต้มสาคูเม็ดใหญ่ ที่ใช้เป็นเครื่องกับน้ำเต้าหู้ ต้มน้ำให้เดือด พอเดือดปุ๊บ เดี๋ยวเอาสาคูเม็ดใหญ่ใส่ลงไป นี่นะ น้ำเดือดปุ๊บใส่สาคูเม็ดใหญ่ลงไป แล้วแต่เอามากเอาน้อย อ่าผมก็ใส่พอประมาณ แต่อย่าให้เกินน้ำนะ น้ำที่ต้มเนี่ย แล้วก็รอจนมันเดือด พอเดือดปุ๊บ ปิดไฟ ต้มค้างคืนนะ อ่า ตอนนี้ผมต้มประมาณที่สามทุ่ม อ่า ก็ต้มน้ำให้เดือด พอเดือดปุ๊บใส่สาคูลงไป พอใส่สาคูลงไปเสร็จ พอน้ำเดือดอีกทีหนึ่งก็พอละ ไม่ต้องต้มนาน แล้วก็ทิ้งไว้เลยทั้งคืน คุณจะใช้ตอนไหน คุณก็ เอาสาคูเทใส่กระมังไว้ แล้วก็เปลี่ยนน้ำในหม้อนะ ต้มน้ำใหม่ให้เดือด แล้วก็เอาสาคูที่ต้มไว้เนี่ย ใส่ลงไป ต้มให้สาคูลอยก็ใช้ได้ อ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าทำให้ดู ตอนนี้ อ่ะ รอมันเดือดก่อน ในสาคูดิบมันจะเป็นอย่างนี้ เราก็ตัก ตักใส่หม้อ ตักใส่หม้อที่น้ำเดือดๆเนี่ย อันนี้ พอ วันรุ่งขึ้น เราก็ต้มน้ำให้เดือดเสร็จแล้วก็ใส่สาคูที่เราต้มมาเมื่อวานเนี่ย ต้มจนกว่ามันจะลอยเห็นไหมมันจะเริ่มลอยแล้ว ตักใส่เข้าไป นี่อันนี้เราก็ พอต้มน้ำเดือดปุ๊บใส่สาคูที่ต้มไว้เมื่อวานนะ แล้วก็ต้มให้มันลอย ไม่ต้องไปสนใจว่ากี่นาที พอมันลอยเสร็จก็ ใช้ได้ เดี๋ยวเราก็เอาไป ตักออก แล้วก็แช่น้ำเย็นปุ๊บ แล้วก็เทน้ำทิ้ง แล้วก็แช่น้ำเย็นอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ตักใส่ภาชนะได้เลย นี่ลักษณะมันจะลอยอย่างนี้ ลอยขึ้นหม้ออย่างนี้ก็ถือว่าโอเค สุกแล้ว เราก็ตัก แล้วก็มาใส่แช่น้ำเย็นไว้ แช่น้ำเย็น สังเกตว่า สาคูที่แช่น้ำเย็นแล้วตักออกจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราใส่น้ำเย็นไปอีกน้ำหนึ่ง เนี่ยมันจะใสๆสาคูอ่ะอาจจะเป็นตาขุ่นๆนิดหน่อย แต่เดี๋ยวเวลา เราแช่น้ำไว้เดี๋ยวมันจะค่อยๆใสขึ้นเรื่อยๆต้องเอาน้ำหล่อไว้หน่อยหนึ่งเวลาก่อนที่เราจะ นำไปขายเป็น เครื่องของน้ำเต้าหู้เนี่ย ต้องเอาน้ำหล่อให้มันขลุกขลิกไว้ไม่งั้นแล้วเนี่ย มันจะจับตัวกัน เหนียวเหนียวแล้วมันจะจับตัวกันเป็นก้อนๆก็ตักยาก โอเคแค่นี้ใช้ได้